สวัสดีครับ ผมเกษตรกรอินดี้นะครับ วันนี้นะครับผมได้มาโรงพยาบาลครับเพื่อจะมารักษาอาการปวดหลังที่เรื้อรังมานะครับที่ไม่ยอมหายนะครับด้วยการฝังเข็มครับหลังจากที่ใช้การรักษาโดยแบบใช้อุลตราซาวด์แล้วก็จะมีช็อตไฟฟ้านะครับจนวันนี้ครับก็เลยมาทดลองในการฝังเข็มดูครับมาดูวิธีการฝังเข็มที่ผมได้มารักษาว่าเป็นยังไงครับไปดูครับ ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่4นะครับเดี๋ยวผมกำลังเดินทางไปที่ห้องฝังเข็มนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่รักษาอาการโดยการฝังเข็ม แล้วก็จะมีในส่วนของการครอบแก้ว เป็นการรักษาแบบแพทย์แผนจีนนะครับ นี่นะครับถึงแล้วครับ ห้องเชือด ที่จะเชือดผมในวันนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นนะ
ไปนอนกลางคืนหรือว่านอนกลางคืน
กลางวัน
โอเคเป็นนานยัง เจ็บไหมครับเป็นไงเจ็บไหม นิดหน่อย รับยาปกติเนาะ รับยาครับผมปกติ